เจอกันพี่
ฮะ
ไปแล้วเหรอเจอกันพี่ไปกลับบ้านนะไปแล้วพี่ออกไปแล้วย้ายแล้ว
เออโชคดี
โชคดีโชคดีพี่โชคดี
ไม่ใช่
โชคดีไป
ไม่ได้ไม่ได้ย้ายไปไหนนี่เตรียมเสื้อผ้ามาเดี๋ยววันนี้จะชวนพวกมึงไปถ่าย lookbook เราต้องมีแบบภาพนิ่ง
เออ
เท่ๆกันได้แล้วเว้ย CHAISORO
เอาไม่ใช่เสื้อผ้าใหม่มันกูเคยเห็นหมดแล้วเนี่ย
ชุดมันก็เป็นชุดแบบ signature ประจำตัวไงแต่อันเนี้ยอันเนี้ยของกูพวกมึงไม่เกี่ยวของพวกมึงนี่อยู่ในถุง
อ๋อ อ๋อ โอ้พวกกูชุดกระเทยชุดเร็วมาก
โอ้โหดูชุดตัวเองใส่สูท
เฮ้ย
เออ
ไปกินข้าว
ว่าไง
lookbook lookbook
เออลูกบุ๊กแปลว่าอะไรพี่ลูกบุ๊กแปลว่าอะไร
ลูกบุ๊กอ่ะโอ้โห เลือดยังไม่เดินเลยจ้ะ
ถ่ายแล้วก็ act นะปุ๊บใส่เสื้อผ้า act เดี๋ยวขึ้นชื่อเลยไตไต
เออ
บึกเดย์ บางทรายนี่ยัตห่านะเฮ้ย
ไป
ลุกลุกลุกดิ
ไม่ใช่ลูกบุ๊กนะลูกนี่
ถ่ายเสร็จแล้วมาดูด้วย
เฮ้ยมีมึงด้วยไปไปแถวๆนี้แหละไปพวกเรา
ลูกมีแว่นด้วย
วันนี้ให้กูได้เกิดบ้างไปพวกเรา เดี๋ยววันนี้ก็ตะเวนเนี่ยตามแถวร่มเกล้าเนี่ยตรงไหนสวยเราก็ลงไปถ่าย lookbook กันแต่วันนี้กูดูแลพวกมึงอย่างดีกูลงทุนเช่ารถตู้
นะฮะ
วี ไอ พี มาให้พวกมึงเลย
เย้
แอร์เย็นๆ
เช่าตู้ด้วย
อ่ะเราไป
เบาะนิ่ม
อ่ะดูแลนักแสดง
โอ้โห
ๆอยากในรถ
นิดนึงนิดนึง ไม่ต้องนั่งเบียดกันนั่งสบายๆเลยจะนั่งจะนอนได้เต็มที่
นี่
จับเหี้ยโอ้โหนะดูแลอย่างดี
อ่าฮะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนขับ คนขับไปเลย
ไอ้ยัดมาเอ้ารับจ็อบเพื่อนเออช่วงนี้รับจ็อบว่ะ
เอาพี่เป็นโชเฟอร์เหรอเนี่ย
พ่อวิ่งรถไม่ได้เลยต้องวิ่งแทนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงรถมันร้องไม่หยุดเลยเป็นไรวะ
กับมึงเอา
พี่เปิดไฟพาหมากไว้อะ
ก็มึงเอาของใครมาขับล่ะ เอ้า
อ่ะ
จะไปหรือมึงจะยืน เฮ้ยจะไปหรือจะยืน
มันตกพวกพวกมันตกใจอยู่มันเห็นพวก
เออไปไปไปตังใส่ตะกร้านะครับ ตังใส่ตะกร้านะ
ไอ้ยัดแอร์ไม่เย็นเลยว่ะเพื่อน
ลงเลยครับ แอร์ไม่เย็นลงเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไร
อะไรหาที่ถ่ายที่สวยใช่ไหม
ใช่ที่ถ่ายเท่ๆสวย
อ่า อ่า
ได้เลยโหเดี๋ยวหาให้
ๆละแวกนี้เลยเพื่อน
ถึงแล้วบอกด้วยนะพวกมึงอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวกูพักแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย สวัสดีครับผมอ่าวันนี้นะนั่งรถ CHAISORO อ่ากับ อี พี นี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับ
พี่ยัดพี่
เออ
แอร์แม่งมีกลิ่นเหรอพี่
รอ
อ๋อไม่ได้กินแอร์กินปากกูไอ้สัสไปมึงลงไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ
มาเปิดกระจกก็เปิดกระจก
เฮ้ย ก่อนแนะนำนะครับวันนี้ก็มีศิลปินของเรามาครับ
ครับผม
นี่ครับคุณเดย์ บางทราย
ครับผม
อ่า อีกคนก็เป็นศิลปินเช่นกันครับผมไตบึกวัยรุ่นซิมบับเว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ มีผลงานเพลงใหม่หรือยังครับ
ครับผม อ๋อไม่มีครับผมไม่มีครับ เพลงเดียวครับมีเพลงเดียว
มึงมีเพลงเดียว
ใช่ครับ
ต่างจากคุณเดย์เลยนะครับ แม่งออกเพลงทุกวันเลยเนี่ยคุณเดย์
ครับผม
ผมเห็นข่าวก็สิบอ่ะ เห็นคุณเพิ่งเลิกลากับแฟน
อ๋อ
โสดอ่ะได้ข่าวโสด
อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ทำไมครับ
ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวที่บ้านครับเรื่อง
ไม่ใช่ว่าแฟนคุณเขาจับได้เหรอ ว่าว่าคุณมีกิ๊กเป็นเกมได้ไงครับ
ฮะ
เป็นเกมได้ไงครับ
ก็ ผม ไม่ตั้งใจ
นี่ช่วง
อะไรอะไร
พี่ต้าพี่ต้า
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ช่วงปีใหม่ที่เขามามานอนบ้านผมอะ
อ่า
นี่เขาบอกว่ามาตอนคืนเขาบอกว่าเออพรุ่งนี้พี่จะไปทำบุญเออแล้วผมก็แล้วผมก็นอนยังไม่นอนผมยังไม่นอนประมาณตีสี่มั้งเห็นแกสตาร์โลไปแล้วอะ
อ่า เออ อ่า
ไปทำบุญแต่เช้าไง
ไม่ใช
ไป่ทำบุญแต่เช้า
ตั้งแต่ตีสี่
บาท
ตีสี่
ตี
ใส่บาท
ตีห้า
สี่นะ
ไหมใส่บาท
ตีสาม
โอ้โหตีสามเลย
อ๋อเหรอ คำถามนี้
อ่า
ถ้าจะไม่ถามก็คงจะไม่ได้นะครับจริงหรือเปล่าครับที่แบบว่าคุณไปกลับบ้านชลบุรีใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ไปหาแม่สามวัน
ใช่
แต่คุณไปแค่สองวัน
อ่า
ส่วนอีกวันคุณกลับมาก่อนแต่คุณไม่เข้าออฟฟิศ
อ่าฮะ
แล้วคุณไปไปห้องสาวที่รามคำแหง
อืม
ผมถูกปักปับ
ปักเลยเหรอ
ใช่
ปักปักน้องเขาเลยเหรอ
ก็คือ
ปักน้อง
เดี๋ยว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 เข้าออฟฟิศแล้ว
ก็คือ ก็คือ ฮะ
เข้าออฟฟิศแล้ว
เข้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่
ไปไหนยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เฮ้ยยัด
เออ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เออ
อืม
บุกลุกบุก
นุกบุ๊กอ่ะ
เออ
เดี๋ยวหาที่อยู่ อ่ะถึงแล้ว
จับมันแอร์ยังไม่เย็นเลยเนี่ย
ถึงไหน
ถึงแล้ว
อันนี้บ้าน CHAISORO
นี่มันกลับบ้านเนี่ย
ใช่
ไม่ถ่ายแล้วลุกปุ๊บอะ
ก็หาไม่เจอกูก็เลี้ยวกลับเลย
ยังยังไม่ได้หาเลยเพราะ
เออเนี่ยเนี่ยพี่อะกูจะสัมภาษณ์เนี่ยเขากลับบ้านเลยเนี่ยเห็นไหม
เออ
สัมภาษณ์แม่งสัมภาษณ์เรื่องอะไรก็ไม่รู้พูดคุยก็ไม่รู้เรื่อง
ยัด รถ รถตู้เช่ามาตั้งหลายพันนะเนี่ย คิวสิบสองชั่วโมงมึงขับสิบห้านาทีเอง
สี่สิบห้าเนี่ย
เอาให้คุ้มเลย
ไอ้ไตไต อยากได้แนวแบบไหน
แบบป่า
ป่าเลยฮะ
แบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
แต่ มีแสงไงเอ๊ะ
ป่าธรรมชาติ อ๋อไอ้เบิ้งไอ้เบิ้ง ครับอยากได้แนวแบบไหน
แนวแบบมีสัตว์เลี้ยงด้วยพี่ งูฟาร์มงู
<laughs>
เออฟาร์มงู
เออเออได้ได้
เออน่าสนเนาะ
เลี้ยวเลี้ยวกลับมาเลยนะ
พ่อตรงเนี้ยเหรอ
ได้ เนี่ยเดินนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ต้องหันหน้าไปทางนู้นพวกหินนะ
เราจะโดนไล่ไหม
ได้ไหม
ใช่เราก็ไป
<laughs>
เออเนี่ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
มาพวกเราได้แล้ว
ไปเหรอ
นี่เลย
มามามา
เฮ้ยมันแปลกๆป่ะวะ
ไม่แปลกอะ
แปลกดิเฮ้ยชุดสูทกู
อะไร ชุดสูทมึงเหรอ
เออกูเอามาใส่ของกูเอง
เขาแต่งกันอยู่
ก็มึงหยิบถุงช้าไอ้เหี้ยช้าก็คว้ามาใส่อะดิ
เดี๋ยวมึงแอคท่านี้ดิ
ได้แค่นี้ไอ้เหี้ยตึง กูบอกเลยวันนี้ตึง
มาเถอะ
สถานการณ์
ไง นี่ผมเท่เหรอเนี่ย
ก็เหมือนมาตรวจงานดีอ่ะ
เออใช่
พี่เมียผมไปด้วยอ่ะใส่สูทกันหมดเลยผมใส่เลยเนี่ย
ก็มึงไม่มีไซส์อ่ะไอ้อ้วน
พี่เท่เลยเนี่ย
อ้วนแล้วยังมาบ่นอีกไม่มีไซส์
อย่าไปว่าเขาเลยมึง
ไอ้เริ่มขาด
อะไรว่าผมเลย
มึงยังยกแขนไม่ได้เลย
เริ่มขาด
เลือดเดินหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยเลือดพี่เดินหรือเปล่า
ติดกระดุมเนี่ยอะไร
เอาเท่ๆมองกล้อง
หนึ่งสองสาม
I'll make you move like your boots are on fire. I'll make you jump like you touch a live wire. Ain't no sitting down when I get in the zone. Just give me my crown, let the king take his throne. Oh, I, I.
พี่ขอควันเยอะๆหน่อยพี่
กูจะรีบกลับบ้าน
<laughs> ที่ตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่ไปถ่ายแล้วไหมเนี่ยเขาจะกลับบ้านอยู่แล้วก็แวะมาลงมาเนี่ยเนี่ยก็เหลือไม้สุดท้ายเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไต
พี่ชายมึงวะวะ
ไม้เท่าไหร่อ่ะ
มาแล้วสิ
เดี๋ยวบล็อกเท่านี้ใช่ครับพี่เอาหมดเลยเอาเอาได้กลับบ้านนี่กูเหมาเหมือนพิมพ์ริพายไหมนะ เห็นน้องขายตั้งใจทำมาหากินเราก็เลยช่วยอุดหนุน
อ่า
เหมือนยูทูบเบอร์
อ่า
พี่ขอซื้อหมาได้ไหม
ไม่ขาย
พี่ขอซื้อหมาขายไหมไม่ขายโอ้เสียดายจ่ายตังค์ด้วยเพื่อน กูเหมาให้แล้วไปก่อนกูเหมาให้แล้วเคลียร์ด้วยนี่คนนี้น้อง
เก็บตังค์ก่อน
คน
อ้าว
คนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์
แค่จะเดินมาดูเฉย
แล้วไปยัดเหมาหมดเลย
เหมาหมดเลยเฮ้ยรถรถไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย รถใคร ไม่รู้เองก็จอดไว้ รถใครอ่ะ อ๋อรถเรา
น้องรถน้อง
ไป พวกเราลง
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. You're the new M C, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick. Everywhere you go, you bring the roof down, down.
อ่ะพวกเรามาดูผลงานที่เราไปเหนื่อยกันวันนี้กับภาพเท่ๆภาพ lookbook ของพวกเรา location แรก
โอ้โห
โคตร
มาดู
ตำรวจมาดู
อะไรทุกอย่าง
ดูงาน
นี่
แล้วทำไมเขามีสูตรกันหมดเลย
ใช่สูตรกูด้วยเนี่ย กูดูดิขนาดไม่ใส่สูทยังเท่เฮ้ยเฮ้ย
มดเข้า
มดกัดหำช่วงกำลังเกา
แอคเดิมตลอดเลย
พี่เจไม่ขยับ
นี่นี่อันนี้เป็น
ไม่ได้เข้าแมว
นี่โอ้
มาใหม่วะ
รถบรรทุกอะ
มาใหม่วะไม่ใส่ชุดอ่ะ
เฮ้ย
เห็นเหรอ
เฮ้ย
เสียเสียเสีย
โคตรฟิตเลย
เสีย
รายงาน
ตอนนั่งคิดเยอะมากเลยเนี่ยมาดุมเจอขาด
โอ้ยนี่ทรงอะไรเนี่ยทรงอะไรเนี่ยอันนี้ร่างทรงเนี่ย นี่
กัดเล็บด้วยเสียว
นายพรานปะเนี่ยนายพรานมากเลยดิ ตอนถ่ายก็เลย
เขาเรียกว่ารอเผลอ
ไอ้เหี้ยเหมือนอะไร
เหมือนอะไร การเมือง
เออไอ้เหี้ยเหมือนอะไร
อะไรวะน่ะ
ไอเดย์เหมือนแบบภาพติดวิญญาณ อึ่งใจโย นี่เป็นหน้าเป็นตาของ CHAISORO ยก เป็นใหญ่ๆเลย
แต่แต๋วออกแล้ว
แอบหมดแล้วแอบหมดแล้วนี่
แต๋วออกแล้ว จะไปเที่ยวกับพ่อ
วันเด็กวันเด็ก
เอาแบบเด็กเลยแต่งชอบเด็กมันจะชอบแต่งแบบนี้
จะไปเที่ยวกับพ่อ
ไอ้นี่
สายแปดสายแปด
นี่ ภาพครบอีกภาพหนึ่ง
ส่งเหี้ยเลย นึกถึงเพลงลูกทุ่งเลยเหี้ย เพลงลูกทุ่งหลังเลยเหี้ย
เรียบร้อยรูปทั้งหมด
จะถ่ายใหม่ไหม
นานๆจะเท่กันสักทีพวกเรา รวบรวมไว้ไว้ทำเป็น lookbook CHAISORO ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ระวังนะเว้ยตอนแบบหยิบกงหยิบการ์ดอย่าทำร่วงนะเว้ยไฟล์เสียหมด
โอ้โหเนี่ยเหมือนไฟล์เสียเลยเหี้ย ใครดูมึงบอกเขาไฟล์มันเสีย
<laughs>